ในเบื้องต้นวัดมีปัญหาในน้ำน้ำท่วมขังเลยเกิดแนวคิดโดยการศึกษาจากหลวงพ่อเจ้าคุณสมานเป็นต้นแบบในการทำธนาคารน้ำใต้ดินเจาะขุดบริเวณในวัดที่ต่ำที่สุดก็เลยเจาะบริเวณตรงนั้นโดยใช้หินแล้วก็ขวดขวดน้ำใส่ไปในธนาคารน้ำใต้ดินขุดเพิ่มอีกสองบ่อเพราะว่าจะให้น้ำใต้ดินมันลิงก์หากันบ่อหนึ่งเป็นบ่อเติมน้ำบ่อหนึ่งก็จะเป็นลมก็เลยเป็นแนวที่มาของธนาคารน้ำใต้ดินจะถึงปัจจุบันเริ่มแรกเดิมทีเอาพระสงฆ์ช่วยกันทำทำเองชาวบ้านยังยังบ่ทราบเลยคนยังนั่งหัวเราะอยู่ว่าเป็นไปได้กาว่าจะทำให้น้ำแห้งได้เนี่ยนอกจากเขาจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่ว่าเขาก็ได้ประโยชน์จากการเก็บน้ำลงไปในดินแล้วก็ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือน้ำบ่อเขาบ่แห้งปัญหาที่แก้ไขได้ดีเลยก็คือปัญหาลูกน้ำยุงลายมันบ่มีน้ำท่วมขังภายในวัดปุ๊บมันซึมลงไปเลยมันมีน้ำมันก็แก้ไขปัญหายุงลายไปในตัวเลย